โลกใบนี้หมุนเวียนด้วยเรื่องราวชีวิตผู้คนมากมายหลายยุคสมัย เราได้เจอมนุษย์ผู้เกิดมาเพื่อทำลายล้างเราได้เจอมนุษย์ผู้เกิดมา เพื่อสร้าง อำนาจเงินตราทุกสิ่งที่ปรารถนา เราอาจมีความขัดแย้งเราอาจจะมีปัญหาต่างคนเชื่อมั่นและศรัทธา มุ่งเผชิญหน้า บางคนมีใจอหิงสาบางคนแข่งแย่งให้ได้มา ล้วนแล้วคือแรงพลังให้โลกพลิกไปอย่างท้ายท้า สงคราม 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 มนุษย์มีดีมีเลวแตกต่างยังไงก็ไม่ต้องการสงคราม โลกเรานี้ ต้องการเสรีภาพ โลกเรานี้ไม่ต้องการสงคราม อยู่ร่วมกัน อยู่ร่วมความแตกต่าง สิ่งเดียวที่เรานั้นต่างต้องการคือสันติภาพสันติภาพสิ่ง เดียวเรานั้นต่างต้องการคือ สันติภาพ และขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทุกท่านด้วยครับ ปรบมือให้กับชาวต่างชาตินะครับที่ร่วมแสดงครับ เหล่าทหารหาญทั้งหมดครับ และปรบมือให้กับทุกท่านด้วยที่จะร่วมกันสรรสร้างสันติภาพครับ